ท่านบิ๊กทินคะวันนี้วันนี้มาขอคำแนะแนะนำกับอ่า
ครับ วันนี้ก็มาพบท่าน พลเอกเชษฐา ในฐานะว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกองทัพ แล้วก็ท่านก็ เมตตาดีครับท่านก็ให้กำลังใจ ว่าเชื่อมั่น ว่าผมทำหน้าที่นี้ได้ แล้วก็ท่านบอกว่า ความเป็นพลเรือน ก็ไม่ใช่อุปสรรค แล้วยิ่งถ้าเราสนใจที่จะ หาความรู้และทำความเข้าใจให้เข้าใจกองทัพ ท่านก็เชื่อมั่นว่าทำได้ แล้วก็ยืนอยู่ตรงกันอยู่สามหลักก็คือ หนึ่งก็คือ เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเราให้เกียรติกองทัพ สองเราก็ แสดงเจตนาที่ชัดเจนว่าเราเข้ามาเพื่อทำประโยชน์ให้กองทัพ ไม่ทำประโยชน์เพื่อตัวเอง ไม่เข้ามาเพื่อที่จะ แสวงหาผลประโยชน์ ท่านก็เชื่อว่าทหารเขารับได้ แล้วท่านก็เชื่อว่าผมเป็นคนแบบนั้น จึงไม่หนักใจ ท่านก็อันนี้ก็ถือเป็นกำลังใจนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ
ท่านได้ฝากให้ระวังอะไร
ท่านรัฐมนตรีครับประเด็นสำคัญสำคัญที่จะต้องไปผลักดันหรือได้ขอคำแนะนำก็ไหมครับเช่นเรื่องการลดการเกณฑ์ทหารการกำลังพลอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อไม่ไม่ได้เรียนท่านในรายละเอียด ก็เป็นเพียงให้ท่านแนะนำกว้างๆภาพกว้างเท่านั้นครับซึ่งท่านก็แนะนำอย่างที่บอก
ท่านได้เตือนให้ระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ไม่นะครับ ท่านก็ไม่มีท่านก็เพียงแต่ว่าทั้งท่านปองผลด้วย ท่านก็เชื่อว่าที่ดูผมมา ตลอด ก็เชื่อว่าบุคลิกแล้วก็เชื่อว่าความตั้งใจเนี่ยเชื่อว่าผมไปได้ ไปได้
วันจันทร์นี้จะแถลง นโยบายแล้วในส่วนของกลาโหมเองอะไรตรงนี้จะต้องมีอะไรที่ระบุเข้าไปที่ชัดเจนในนโยบายรัฐบาลไหมฮะเช่นเรื่อง
มีมีเดี๋ยวตอนนั้นวันแถลงนโยบายค่อยค่อยดู
หมายถึงว่าท่านจะได้คุยกับคณะที่ทำงานนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมฮะ
อ๋อคุยตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วนี่
ฮะ
เป็นเล่มแล้ว
มีส่วนไหนที่เกี่ยวกับกลาโหมที่ที่คิดว่า
โอ้เยอะ ก็เยอะก็อย่างที่เคยพูดมานั่นแหละ นโยบายที่ พรรคอื่นเขาใช้คำว่าปฏิรูปกองทัพ
ครับ
อืมของเรา
แต่ของเราท่านนายกท่านบอกว่า
พัฒนา
ร่วมกันพัฒนากองทัพ
อืม
เพราะฉะนั้นจะพัฒนาแนวไหนอย่างไรเนี่ย ก็เดี๋ยวแถลงต่อสภา
หมายถึงว่าในนโยบายไม่ได้ใช้คำว่าปฏิรูปแต่ใช้คำนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรู้ อ่าใช่ครับ
อืม
ใช่ครับร่วม
เรื่องเกณฑ์ทหารแล้วครับใส่ใส่ไว้ด้วยไหมครับ
เอ่อเกณฑ์ทหารก็พูดแต่จริงๆแม้ไม่พูดทุกคนก็รู้อยู่
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่หลายพรรคได้พูดเพื่อไทยก็พูด นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว
ในนโยบายที่จะร่วมกันพัฒนากองทัพเนี่ยลงลงลึกลงไปถึงขนาดเรื่องลดจำนวนกำลังพลหรือว่างดเกี่ยวกับอาวุธอะไรอย่างนี้ลงลงลึกถึงขนาดนั้นไหมครับ
จริงๆผมก็ยังไม่เปิดดูนะ
อืม
ยังไม่เปิดดูแต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูในเล่มดีกว่า
ครับ
แล้วก็ดูการแถลงแม้ไม่ได้เขียนไว้ก็จะอธิบายเพิ่มเติมในสภา
ครับ
อืม
ครับ
ท่านท่านเชษฐาได้แนะนำไหมคะวิธีรับมือกับทหารที่เกเรอะไรเนี่ย <chuckles> ท่านท่านมีมีมีกลเม็ดอะไรไหม
อ๋อท่าน ท่านไม่ได้บอก
<chuckles> เออ
เหมือนกับว่าท่านเข้าใจว่าไม่มีทหารเกเร
<chuckles> อุ๊ยแต่แต่มันมันก็น่าจะมีบ้างนะ
แต่ไม่รู้ถ้ามีก็ผมคิดว่ามันทุกกระทรวง
เออเออ
ข้าราชการทุกประเภทก็จะมีคน
เออ
คนดีคนเกเร
แล้วแล้วแล้วท่านส่วนตัวแล้วท่านมีวิธีรับมือยังยังไง
ผมก็ไม่หนักใจ
เออ
นะอย่างที่ผมบอกผมทำงานได้กับคนทุกประเภท
อืมอืม
นะครับแต่ว่าเราก็พยายาม ส่งเสริมคนดีให้ทำงาน
อืม
แล้วคนดีก็จะช่วยกัน ป้องกันคนไม่ดี
อืม
วันนี้เริ่มปรับตัวได้เริ่มชินแล้วยังครับ
ก็อัน
จากเป็นนักวันนี้แบบมีสรพมีนู่นนี่นั่นมาตามกันอยู่ที่เวทีแล้ว
อย่า อย่าอ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ากระทรวงนะ
อืม
แต่ว่าถามว่าชีวิตมันก็เปลี่ยน มันก็ขาดความเป็นอิสระไปเยอะ
ตื่นเช้ามามีคนอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยเริ่มชินยังครับ
ก็ยังไม่ชินหรอกก็ยังต้องปรับตัว โดยธรรมดาแล้วผมเป็นคนง่ายๆ
ครับ
เป็นคนที่ไม่ต้องอะไรเยอะแต่เมื่อมาอยู่ในกองทัพเป็นธรรมเนียมเป็นความรับผิดชอบ
อืม อืม
เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับเขา
ก็คือก็เขาจัดอะไรมาให้เราก็ต้องนั่นตรงนั้นเพราะว่าเป็นโปรโตคอลเขาอืม
เราก็ต้องปรับตัวเข้า ทำเป็นระบบ
ครับ
ถ้าถ้าเราไม่ยอมรับระบบเขามันก็เหมือนเขาบกพร่อง
อืมอืม
ครับ
หลังจากที่เราอ่าหาเดินหาอดีตผู้บัญชาการทหารบกอ่ารัฐมนตรีเกาหลีที่เป็นทหารในส่วนที่เคยเป็นพลเรือนเราเราจะคุยไหมคะอย่างเช่นคุณชวนคุณชวนก็ถือว่ามีประสบการณ์เยอะ
เอ่อก็ก็มีก็มีหลายส่วนที่ผมไม่ได้เปิดเผยนะ
อ่าอ่า
ผมโทรหารือท่าน หลายท่านที่เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อน โดยเฉพาะกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์
อืมอืม
ก็คุยกับท่านอยู่ตลอด
คุณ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 ยิ่งลักษณ์ท่านแนะนำอะไรบ้างไหม
ท่านก็คล้ายๆกันทุกคน
อ่า
ท่านก็บอกไม่มีอะไรหรอกบุคลิกถ้าเราไม่ไปกลางไม่ไปกล้าว
อืมอืมอืม
ไม่มีปัญหาหรอก
อืม
นะทหารเขาเขาก็เป็นคนมีวินัย
แต่
ท่าน
พี่สุ
<chuckles> แต่คุณ
ท่านอดีตนายก
ทินครับ
ยิ่งลักษณ์
ยิ่งลักษณ์ได้แนะนำให้ระวังทหารบ้างไหมครับ
ไม่ ไม่
รู้สึกยังไงครับจากพี่สุทินของน้องๆวันนี้เป็นบิ๊กทิน
<laughs> ก็ยังไม่คุ้นหรอก ก็ยังพูดบิ๊กทินทุกครั้งก็ยังขนลุกอยู่
เข้าใจความรู้สึกลุงป้อมไหมที่เรียกบิ๊กทิน พอเขาเรียกบิ๊กทินเนี่ยเข้าใจความรู้สึกลุงป้อมอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม บิ๊กป้อมบิ๊กตู่อะไรเงี้ย
ก็คล้ายๆอย่างนั้น
เออ
มีความรู้สึกว่าเราขนาดนั้นเหรอ
เออ ท่านคะตำตำแหน่งเลขาที่ที่ท่านบอกว่ากำลังฟอร์มทีมอยู่นี่ในส่วนของพลเอกณัฐพลนี่ท่านได้อ่าส่งคนไปทาบทามหรือว่าติดต่อท่านหรือยังว่าจะให้มาแบบเออตำแหน่งอะไรยังยังไงตรงเนี้ยค่ะเรื่องงาน
ก็พูดคุยกันพูดคุยกันอยู่หลายคน
อืม เออ
พูดคุยกันแล้วก็ ยังอยู่ในระหว่างที่กำลังจัดใครลงตรงไหนดีที่สุด
อ๋อ
ก็เชื่อว่าหลังเข้ากระทรวงแล้วสักหนึ่งสัปดาห์
เออเออ
อันนี้ก็น่าจะลงตัว
อืม
ก็มี คนเก่งๆเยอะ
อืมอืมอืม
คนเก่งเยอะเนี่ยเราจะวางวางยังไงมันถึงจะได้ศักยภาพดีที่สุด
อืม
ถ้าวางผิดที่
อืม
ก็อาจจะ ศักยภาพอาจจะลดลง
อืม
ท่านครับจนถึงณณวันนี้ ท่านมั่นใจไหมครับว่าจะนำพากองทัพให้พัฒนารุดหน้าไปได้
ผมคิดว่า โดยตัวกองทัพเองเขาก็พัฒนาเขาอยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องอยู่กับที่นะเท่าที่ฟัง แต่ว่าเราก็เอามุมการเมืองเข้าไปเติม แล้วเอาความเป็นนักการเมืองหรืออำนาจทางการเมืองไปช่วยสนับสนุนเขา เขาก็ไปได้อยู่แล้วผมเชื่อไปได้
พี่ครับจากชื่อผบทั้งสามท่านซึ่งซึ่งกับเท่าที่ดูได้ได้ได้พูดคุยกับแต่ละคนบ้างหรือยังครับ
อ๋อวันนั้นก็ทานอาหารร่วมกัน
อืม
ที่วงใหญ่
ครับ
ก็ได้คุยกัน
อืม
ก็หลังจากพบทหารผู้ใหญ่แล้ว วันนั้นก็พบทหารหนุ่มใช่ไหมครับแล้วพบนักวิชาการ แล้วในสัปดาห์หน้านี้ก็น่าจะมีโอกาสพบกับกำลังพลอีก
อืม
ระดับหนึ่ง
อืม
ที่อาจจะรุ่นสำคัญสำคัญที่ทำงานในกองทัพ
แล้วแล้วเจอทหารหนุ่มแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับกับเจอทหารแบบบิ๊กบิ๊กอย่างเงี้ยต่างกันไหม
อ๋อก็มีมีต่างซึ่งก็เป็นธรรมชาติทหารหนุ่มวันนี้ เป็นคนรุ่นใหม่นะเขาคิดใหม่โดยเฉพาะผบ.เหล่าทัพ ที่คุยกันวันนั้นนี่พบได้ว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่
อืม
มีวิธีคิดใหม่ๆ
อืม
บุคลิกใหม่ด้วย
อืม
กังวลทหารสีส้ม
เปลี่ยนไปเยอะ
กังวลทหารสีส้มไหมครับทหารหนุ่ม
ไม่กังวลหรอก ไม่กังวล
อ่าเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ รับไมค์เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มีการมอบพระพุทธรูปนะครับ
ขออนุญาตมองตรงหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ทาง พลเอกเชษฐานะครับก็มอบพระพุทธรูปให้กับทาง นายสุทินคลังแสงนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ตบบาตบแขนเบาๆนะครับให้กำลังใจ อืม มีบิ๊กเหวียงแล้วก็ บิ๊กทินนะฮะอ่ะภาพนี้ ทั้งสองบิ๊กก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าอย่านั่งครับ ข้างหน้าข้างหน้าอย่ายืนครับ ข้างหน้าอย่ายืนครับ อย่ายืนครับ
พวงมาลัยมาพวงเดียวได้ครับ มากันหน่อยกันคน